ยกสองแล้วจอดีหอมหงหอมสองยกสองแล้วจะอดีทาใจดาวนี้ดาวนี้หนึ่งสองใจได้หาคราั้งอะไรไบอต้องมาอีดเลยลน่พวกอจะไปขึ้ออีดได้อย่างไรพวกดาวนี้เนี่ยเป็นแจกผลิตภัณฑ์น้ำยากวามพนุมคือใจตลอดปีปลายอดปอนรวมมูลค่าสามหมืนบาทโนโอแต่กันโอ้โอ สอหาทีา่ไหนปะละค้นหาแฮชแท็กพ ok ่อยกแม่ยกดาวนี่ประจำภาคเหนือเพียงแค่อัปคลิปเต้นเพลงขาถาดอกไม้ในแบบของตัวเก่าแล้วอย่าลืมยก2องดาวนี่ตอนซับผ้าตัวนะครับแล้วก็โพสต์วิดีโอลง Facebook หรือไ G ของตัวเก่าติดแฮชแท็กดาวนี่แฮชแท็กพ่อยกแม่ยกดาวนี่แฮชแท็กภาคเหนือพร้อมัางค่าวิดีโอคือเป็นสาธารณะ โพสวิดีโอไว้จนกว่าจะครบระยะเวลากิจกรรมแม่นกับป้อแม่นคลิปวิดีโอที่ทําตามเงื่อนไขของกิจกรรมได้ครบถ้วนและท่าเต้นสุดยอดมียอดไลค์ยอดคอมเมนต์ยอดแชร์3อันดับแรกของภาคเหนือและ3อันดับแรกของภาคอีสานร,รับไปเลยผลิตภัณฑ์น้ํายาปรับผนุ่มดาวนี่ขนาด100มลไปใช้ฟรีตลอดปีตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่25ธันวาคม2,564นี้เนะ้อสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ดาวนี่ไทยแลนด์ัยที่ยังมามีซองน้ำยาปับผนุ่มดาวนี่ขะจใจโล่นไปซื้อที่ร้านแล้วมาเต้นตัวกันไปเมยเนะ้อแล้วมาร่วมยกซองมิสูตรความหอมตัวการเน้อพี่น้อง ยกสองแล้วจะพอดีหอมหนึ่งหอมสองยกสองแล้วจะพอดีเธอใจดาวนี้